This is a milestone. This is the death of my love. Make me believe again. Make me believe I'm enough. This is my birth again. This is the end of your reign. This is when night turns to day.
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Forcecast Gaming นะวันนี้คุณอยู่กับผมนะนาย Force CG คนเดิมมา และเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ขณะนี้คือเกม Devil May Cry นะฮะ
Yeah, we'll meet you there. See you soon, Virgil.
ทำไมเสียงมันเบาๆอ่ะ
You guys seem tight. How'd you meet?
Is it relevant?
I like to know who I'm risking life and limb with.
โอเคอะ
He's my brother. He's trying to save the world.
อันนี้ก็ห่างหายไป นาน กับ Devil May Cry วันนี้ก็กลับมาแล้วนะฮะตอนแรกกะว่าจะไม่แล้วแหละ
What's your story?
แต่ว่านะ
Listen,
มันค้างๆอยู่ไม่ชอบก็
I never asked for your help,
เลย
but you gave it, and
กะว่าจะแคส เกมนี้ให้จบไปเลยนะ
I appreciate it.
แล้วค่อยลบทิ้ง
You. You can trust me too.
นะ มันเปลืองเครื่องจริงๆ เกมนี้มันกินต้อง9กิก เฉลี่ยนะ เฉลี่ย9กิก
He rescued me. I was in a foster home. My foster father was a demon.
นะ จะ ตอนนี้ขี้เกียจ
Attacked me most nights. I'd get out.
นะอยากแปลเมื่อไหร่เดี๋ยวก็แปลเองนะ เรื่องของกู
Nightmares.
อย่างหนึ่งนะ เรื่องเนื้อเรื่องเนี่ย
It's okay.
ถ้าอยากรู้จริงๆ มึงก็หาเอาเองดิ
Nothing. I couldn't physically escape, so
กูก็ ไม่ใช่คนที่ชอบแคสเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่
found another way.
แค่มันแปลได้ก็แปล
Aimlessly wandered limbo in spirit form.
อ่ะ อยากจะบอกนะว่า
Found Virgil there.
รายการนี้ไม่มีสาระ
He heard my cry for help.
นะ เพราะ ฉะนั้น ถ้ามึงต้องการสาระจากรายการนี้ มึงไปดูรายการอื่น channel อื่น
He helped me
หรือไม่ก็ไป ดูข่าวก็ได้
to deal with the demons.
นะ
Both figuratively
รายการนี้ไม่ใช่รายการที่ประเทืองปัญญา แต่มันเป็นรายการที่สำหรับ
and literally.
ไว้ให้กูไร้สาระ แล้วก็ไหนนะ
Now I want to deal with them all.
เรียกว่า บ่นไปเรื่อยๆ แล้ว
You're gonna stay witness to the end, right?
ผมเชื่อเว้ยว่าสักวันอ่ะมันต้องมีคนที่แบบมีปัญหาเดียวกับผมอ่ะมันต้องมาคอมเมนต์เว้ยว่างูนี่งั้นทำไมเป็นอย่างนี้มึงแคสอย่างนี้เพราะอะไร
Count on it.
อะไรประมาณเนี้ย
You've done well. We've dealt with the succubus. That will have hurt Mundus and got his attention. Now to land the second play.
จากที่ฆ่า Succubus ไปแล้ว
Disable Mundus' monitoring network.
อ่ะ อันนี้
Raptor News Tower.
mission ที่7นะ
Controlled by Mundus.
เราจะมาทำ อะไรเดี๋ยวเรามา
They have a monopoly over the world's media.
ดูกัน
News, advertising, entertainment.
Mind control.
Yeah, and surveillance. They spy on the populace through their network of satellites, routers, CCTV cameras.
Yeah, I noticed that bit. What's the plan?
Cat?
The Raptor News Network is run by a demon, Bob Barbas.
Bob Barbas is a demon? So he's more than just a fucking dick. And he's in that tower.
Not that tower.
ดันเต้ก็จะงงนะว่า เพราะอะไร
In Limbo, that's reflection.
นะในโลกลิมโบเป็น โลก reflection หรือโลกคู่
It's the real world.
ขนาน
It's a prison. And Barbas rules it cruelly. There's no mercy
นั่นความจริงมันคือคุก
and no escape.
ไม่มีความเมตตา และ
Grab the gateway.
ทางออก อ่ะเตรียม
We have to go alone this time.
พร้อม gateway
I can't follow you right
Alone is fine. She's done enough.
On the plus side, there won't be any cameras down there.
Good.
Dante,
ในแง่บวกที่นี่ไม่มี กล้อง
I don't know much about this demon.
I'm sure it'll be lovely.
โอเคฮะเหตุผลที่เรียกว่าโลกคู่ขนานเดี๋ยวเราจะมาดูกัน ฮะในโลกแห่งความจริงฮะ เราอยู่บนสะพานแต่พอเรามาอยู่ในโลกของลิมโบ เรียบร้อยอะ โอเคฮะเราอยู่ในโลกของลิมโบแล้ว โอเคอะ
Well, Bob,
ความ กระตุก เป็นเรื่องปกติ
now I get why your poor knee is so upside down.
นะ สำหรับเกมนี้ในขณะที่ Prototype ผมไม่กระตุกเลยผมก็ไม่เข้าใจ ยังไงทำไมมันแปลกๆวะ โอเค เปียง หมัดร้อนแรง ว้า ว้า ไปเลยไปเลย ง่ายๆอ้าวเฮีย โอเคไปเลย โอเคอะเยี่ยม ไปตายไป โอเค จบ นะการสู้ที่เหว นะแนะนำให้ใช้หมัดในการเป่ามันลงเหวไปซะนะ ก็คือวิธีก็คือทำให้มันลอยก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยโจมตีมันกับอากาศนะถ้าเราโจมตีมันบนพื้นอ่ะ มันจะติดขอบล่องหน นะ นะเช่นอย่างนี้ ทำไม อย่างนั้นแหละ ชอบเพลงจุงเลย รู้สึกว่าตั้งแต่มีหมัดก็เริ่มเห่อ คือมันก็ต่อยแรงอะแต่มันแรงน้อยกว่าขวานนั่นเอง แต่ว่าข้อดีคือมันต่อยเร็วกว่านะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อดีของมันกัน นะ ข้อดีของมันก็คืออย่างนี้ แต่อย่าใช้ตอนประชิดตัวมากอะ นะ ต้องชาร์จให้สุดนะ ไม่งั้นไม่มีผล จบ เปี้ยง Central
Wow.
Penitentiary
So even Limbo has a sniper. Never thought I'd be breaking into jail.
แต่เมื่อมันคว่ำแล้วก็จะเป็นนี้นะ โลกลิมโบ ส่วนสำหรับนะ ไอ้พวกเกมอื่นเนี่ย อยากให้แคสแหละ คอมเมนต์มาได้เว้ย คือคอมเมนต์กูไม่ได้มีไว้ว่างเปล่านะ แต่กูแคสแหละ คอมเมนต์มาได้ แต่ว่าถ้ากูแคสไม่ได้กูก็ไม่แคส แต่ถ้าเกมไหนที่แคสได้ก็จะพยายามแคสให้ได้แล้วกัน โอเคปะ นะ รายการผมเป็นกันเอง คือมึงจะมา คอมเมนต์บ่นเหี้ยอะไรก็ได้ มึงจะมาเป็นแรกก็ได้นะ แต่ว่าไม่ สนับสนุน
Just doing God's work,
แต่ว่าถ้าจะมาดราม่าในคอมเมนต์กูไปดราม่าใน
Bob.
channel อื่นแล้วกัน
Okay. Gonna have to take a detour.
บ๊อบบาร์บัส ทำในสิ่งที่ทำในงานของพระเจ้า พระเจ้าพ่อมึงอะ นะ ผมสงสัย นี่ไง กูว่าแล้ว โกคี โคตรชอบอะตอนควัก ตอนแม่งควักแม่งโคตรชิวอะ ว้า เกือบ ดึง ออกมา เปียง โอเค เป็นลาดไวรัลสตาร์ เป็นฮิวเลือดทีเดียวเต็มนั่นเองอะ เฮีย ฟักแมว โอเค โอเค กลับมากันต่อฮะ นะ เหตุผลที่ ช่วงอะไรนะ
Okay,
เมื่อกี้ ได้ข่าวว่ากูไม่ได้มาแบบ
there's the tower.
นี้
Back on track.
โอเค ช่างแม่งอะ ช่วงนี้หาของมากนะ เพราะว่าผมเชื่อว่า ปลายเกมโหด
Whatever you are, get the hell out of here.
แน่นอน นะ คุณเคยเล่นฮอนกันหรือเปล่าอะ ฟินนะฮะ เห็นหรือเปล่าครับเนี่ย ปืนคู่นะเนี่ย เห็นเปล่า มานี่ช็อต ตรงนั้นผมเชื่อว่าไปได้ นี่ไง เรามาปุ๊บมันมีอะไร โอ้ กุญแจ เอเจนต์คีย์ ก็เลดออฟ สิ่งที่ต้องการ นั่นเอง โอเค ขออัปเกรดหน่อย ability enemy step ไม่ต้องใช้ Demon Evade ปึ๊บ slow motion ไม่จำเป็น อ๋อ แด อ๋อ แดได้2ครั้งเว้ย ไม่จำเป็น โอเค ดูเลบิเลียนบ้าง Dead Coin ไม่จำเป็น รูเล็ต ก็ไม่จำเป็น Stringer นั่นแหละ ต้องการ แล้วก็ โอเค เทให้หมด ทำไมเสียงเกมเบาๆวะ ช่างแม่ง เอาเป็นว่าตอนเล่นมันไม่เบาก็พอละ เป็นที่โลกปกตินะตอนนี้เริ่มโดนดูดพลังชีวิตแล้ว โอ้เหี้ย โอเคอะถ้าซิงเกิลที่เพิ่งอัพมาผลก็คือ เคลื่อนที่2ครั้ง คลิกซ้ายอะจะเป็นการพุ่งเข้าไปหาแต่พอผมอัพไอ้ skill ที่เป็นสายต่อมา นั่นแหละถ้าเรากดคลิกซ้ายทีหนึ่งมันจะฟันรัวอย่างงี้ เฮ้ยนี่เอ้าเหี้ยไม่ทัน มาใครอยากลองหมัด เข้ามา เอาหาย ตายเลยเหรอ โอเค นี่ดันเต้บัลเล่อะ <laughs> ดันเต้บัลเล่ โคตรเท่อะ โอเคหาของรอบๆโอเค อ้าวเฮีย
Go on, get lost.
เมน นะตัวนี้แม่งลุม นะสมมุติว่าถ้าเราฆ่าไปตัวหนึ่งนะฮะ อีกตัวหนึ่งก็จะโกรธ มันจะมาคู่กันเสมอฮะ ชาร์จ รู้จักเปล่าฟินอ่ะมันนี่ช็อตเปียง มันนี่ช็อต ดาบจิ้มเลย จิ้มมัน ฆ่ามันฆ่ามัน This is a milestone, this is the end of my love. Make me believe again, make me believe I'm enough. This is my birth again, this is the end of your way. This is the night of today. อ่ะ intro ผมนั่นเอง เพลง A New Beat ของวง My Ticket Home นะ วงล็อกนั่นเอง มาเคลียร์กูเลย มาเคลียร์กูด้วย ตาย ขึ้นมาเคลียร์กูก่อน จบ อย่าทำเนียน อย่าทำเนียน โอ้ย แล้วก็ไปไม่มีอะไร ว้า ขึ้นมา ถอยหลัง อยากไปฝั่งนั้นเนี่ย มีของปะวะ เฮ้ย มันมีหรือเปล่า ไม่รู้ ต้องไปดู นี่ มีเว้ย ไม่มี ไอ้ชัด ทำอย่างนี้ ก็ได้ไม่บอกว่า
Going down?
going down เปียง
Smash it.
Smashing เฮีย มันนี่ช็อต ท่าเนี้ยมันไม่ได้แรงนะ แต่ท่าเนี้ยมันจะฟันเรื่อยๆจนกว่าศัตรูจะเลื่อนเหลือน้อยอะฮะ แต่ว่ามันก็มีจุดหยุดของมันเช่นเดียวกัน โอเค อัปเกรดไม่ได้ ไอเทม เฮลคอร์ส 2,000 ออกมาแล้ว โอเค กลับมากันต่อละหลังจากที่ตรงนี้ เราพบว่า นะ เราอยู่ที่สะพาน ทำไมสะพานเป็นอย่างนี้อ่ะ ว้าว ดันเต้แม่งโคตรชิวอ่ะ จะได้ดันเต้ มันไม่ชิวขนาดนี้นะ อ้อ อะไรอะ ตัวเป็นเหล็ก โอ้ มีตูดด้วย โอ้ ผู้หญิงนี่ว่ะ แล้วฮาร์ปี้เหรอ เป็นไปได้ อ้าย Leave me alone ใส่แม่งอยากได้อยากโดนนะฮะ จัดความเชื่อไปหนึ่งชุด มีอยู่ เคลียร์นี้ก่อน เป็นตัวที่เลือดไม่เยอะมาก นะสำหรับฮาร์ปี้ ลาก่อน
Who's there? I know you're there. I can feel you. Who is it? I'll cut your head off.
Put your stick down. I'm not gonna hurt you. Unless you give me a reason to.
Are you a prisoner of Mundus too?
No. I'm from upstairs. Now, can you tell me how to get to that tower?
Tower? Why?
Because I want to kill the demon that runs this show. Will you help me?
Kill it? Yes. I can help. If you help me first.
มีการต่อรอง
Let's hear it.
โอเค จบ นะ แรง S โอเค สำหรับ part หน้าเราจะมาเจอกับอะไร เรามาดูกัน ปวดหลังจุงเบย โอ้ยงั้นสำหรับคลิปนี้ขอจบ คลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ